นะ เขาไปบอกบุญบอกบุญถ้าคุณโยมจะใส่หรือจะทำบุญก็แล้วแต่ คนละบาทก็ได้ห้าสิบตังค์ก็ได้ เราจึงบอกว่าทุกวันนี้มีตั้งแต่ยี่สิบห้าตังค์ห้าสิบตังค์ที่ใช้ นั่นแหละ เรายังบอกว่าการที่เราจะทำ ผ้าป่า กองละหนึ่งบาทยัง สักหนึ่งล้านกอง กองหนึ่งบาทหนึ่งล้านกองมันเป็นเงินหนึ่งล้าน คุณโยมดูสิคิดว่า พุทธศาสนา มันเป็นความศรัทธาของพระญาติโยม ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ อันอย่างที่ว่าพระรูปนั้นน่ะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคนเขาก็เลยศรัทธามันเป็นอีกต่าง มันไม่ได้เกี่ยวกับธรรมะของพระพุทธเจ้า อย่างหลายๆท่านหลายๆคนบอกว่า มันคือเฮ็ดยากแท้หรือบ่ว่าง่ายหรอกเฮ็ดเฮ็ดยากว่าท่านว่า แต่เรายังไม่ได้ทำเลยเราบอกว่ามันยาก เพราะว่าท่านน่ะ ยังไม่ได้คิดแม้ที่จะทำเลย ถ้าเราทำแล้วเราได้เพียงเล็กน้อย เหมือนกับการเข้าพรรษาเนี่ยพ่อญาติโยมมารับศีลเนี่ยยังไม่ถึงห้านาทีหรอกศีลขาดแล้ว ง่วงนาว่ากันแล้วงอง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 แล้ว <laughs> ยังไม่ทนทันทันโดนเลยโอ้ทันไรเลยทันโดนทันมา ยังไม่นานเลยประตูเปิดคอกแคก งา ขอเงินได้ยี่สิบว่าสั่นหลานเออ เนี่ยอยู่วัดแท้ๆก็นำมาขอเงินอยู่หลานก็ได้ นั่นเราถึงบอกว่าบิดามารดาไปทำงานที่ต่างเมืองต่างแดนก็แล้วแต่ บุตรหลานนั่นอยู่กับคุณยายคุณตาคุณปู่คุณย่า ใครเป็นคนควักเงิน มีแต่คนที่เลี้ยงดูเด็กเด็กนั่นแหละ ควักเงิน พ่อแม่เขาไม่ได้ควักเงินนะเขาไม่รู้หรอกว่าเด็กแต่ละวันมันกินเท่าไหร่มันใช้เท่าไหร่มันทำยังไงมันกินอะไร นี่แหละ คนที่อยู่ด้วยเขาจะได้รู้ นะ ใช่ไหม เออเราพูดถูกไหมคุณโยม นั่นแหละเหมือนกับพ่อย่าแม่โยมเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยจะวันที่สิบเนี่ยกรกฎาคม รับศีลอุโบสถไปยังดิบดีนะยังไม่ถึงห้านาทีแล้วคุณโยม ง่วงหน้ากันเว้าพื้นกันแล้วมันเออ ดีดีไหมคุณโยมดีดีที่ท่านได้คิดมาแล้ว นาทีหนึ่งก็ดี แม้แต่เพียงว่าถ้าเรา คิดอยากจะปฏิบัติแล้วเนี่ย เราทำนิดหน่อยมันก็ได้ปฏิบัติแล้วถึงแม้ทุกท่านคุณยศคุณย่าคุณโยมบอกว่า มันบ่ได้แต่ปากนั่นแหละมันเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้มันเฮ็ดยาก เออแต่เรายังไม่ได้ทำเลยเราบ่นไปแล้วว่าทำไม่ได้ เนี่ย คนนั้นก็เว้าพื้นคนนี้คนนี้ก็เว้าพื้นคนนั้น มันเป็นไปไม่ได้นะคุณโยมนัตถิโลเกอนินนัตถิโต คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก พระพุทธเจ้านั่ง อมยิ้มเพิ่นก็เฮ้ย พระพุทธรูปอย่างที่นั่งอมยิ้ม พระพุทธรูปองค์อย่างนั่ง ปากเบะ มันขึ้นอยู่กับคนสร้าง สร้างเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา อ่ะแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายในเรื่องนี้ นั่นแหละ นะเมื่อวันนี้เป็นวันธรรมะสวนะ ก็เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งก็คือวันฟังธรรม วันนี้เราเอาไปเยอะหรอกพระญาติโยมมาแล้ว อืม มาซีว่าพื้นพระญาติโยมพระญาติโยมบัดมากก่อนแล้ว <laughs> บ่ได้ว่าพื้นซ้อนจ้อยบัดนั่นแหละ การที่พูดนินทาเนี่ยผิดวินัยอ่าอ่าก็เรียกว่า อ่า อ่าเป็น เป็นอาบัติในส่วนหนึ่งนะคุณโยมยุยงให้คนอื่นเขาแตกแยกก็เป็นอาบัติเหมือนกัน แต่อาบัตินี้เป็นอาบัติสามารถปลงได้ นะ นั่นแหละในหลายเรื่องคือเราพูดในเรื่องนี้บางที่นั่น ต่างคนต่างคิด คนหนึ่งคิดอีกอย่างหนึ่งคนหนึ่งคิดอีกอย่างหนึ่ง อืม แม่นบ่ เพิ่นว่าเพิ่นคิดถูก บางทีเนี่ยคนดูเนี่ย เคยเห็นไหมมองแต่กระจก นะมองกระจกมองกระจกหรือมองดูตัวเองเห็นไหมอย่างที่เราพูด ไม่รู้หรอกว่าเจ้าของได้เฮ็ดดีบ่คนอื่นเขามองออกดีว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ดีเจ้าของมองเจ้าของบ่ออกหรอก เออเพราะฉะนั้นแล้วคนเราเนี่ยมันมีดีมีชั่วอยู่ในตัวอยู่แล้ว นะพระญาติโยมนะสำหรับวันนี้เนาะ ฝากไว้แค่ว่าอ่ารู้ว่าอะไรดีก็ทำอะไรชั่วไม่ต้องทำเลยเพียงแค่นั้นแหละ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากมายในสำหรับหลักธรรม นะของเรานะ ก็สมควรเก็บเวลาเนาะเราขึ้น live stream ครึ่งชั่วโมงแค่นี้แหละ นะ